จตุพรชี้ การเมืองเปลี่ยน ดับฝันทักษิณกลับมาใหญ่ จตุพรพรหมพันธ์ วิทยากร คณะหลอมรวมประชาชน ได้เฟซบุ๊กโดยระบุช่วงหนึ่ง ได้กล่าวถึงประเด็นนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กำลังจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ และเรียกคะแนนนิยมกลับมา รวมไปถึงเกมทวงความยุติธรรมให้กับคนตาย ว่าถ้าเทียบกับความเป็นใหญ่เดิม ไม่ว่าจะในนามไทยรักไทย ในนามพลังประชาชน หรือในนามเพื่อไทยก็ตาม วันนี้ความยิ่งใหญ่เทียบกับในแต่ละเหตุการณ์ ในแต่ละตอนไม่ได้เลย สองก็คือว่าจะไปฟื้นเรื่องอะไร สิ่งที่สำคัญถ้าวางแผนในการต่อสู้ นักต่อสู้ต้องเดินเข้าเรือนจำอย่างสง่างาม นักต่อสู้บางยุคบางสมัยยังเดินเข้าแดนประหาร ตะโกนเผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ ภาพการเดินออกจากโรงพยาบาล ไม่ใช่ภาพนักต่อสู้ ถ้าคิดจะสู้กับก้าวไกล ที่ต้องการจะกลับมาเป็นอันดับหนึ่งเหมือนเดิม แบบนี้ไม่ได้ ในการแก้ไขดิจิตอลวอลเล็ต ก็เห็นว่ายาก ก็ไม่สำเร็จ เรื่องที่เป็นเนื้องานทั้งหลาย ก็เห็นว่าห่างไกล เรื่องที่ควรจะได้แต้มอย่างเดียว ซอฟต์พาวเวอร์ ก็พาไปถึงไหนก็ไม่รู้ ดังนั้น เรื่องราวจึงไม่ง่ายที่จะฟื้น ที่จะนำมาต่อสู้ แต่โครงสร้างแบบนี้ บารมีแน่นอนในพรรคเพื่อไทย ก็ใหญ่ในบรรดาของพรรคร่วม ภายใต้การดิวนี้ อย่างไรก็ตาม ยังทรงพลังอยู่ เพียงแต่การดิวก็มีเวลาของมันอยู่ ทุกครั้ง ไม่ได้เสีย เราคงจะได้เห็นตอนที่เสียอย่างชัดเจน ยกเว้น ดิวกันใหม่ ซึ่งยังมองไม่เห็น ในทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อทางการเมือง เขาเป็นพรรคการเมืองที่ต้องความเชื่อทางการเมือง เพราะฉะนั้นความเชื่อทางการเมืองอยู่ที่การกระทำจนกลายเป็นความเชื่อ เป็นองค์ประกอบ ไม่ให้คนเกิดข้อสงสัย ความวิตกกังวล ฉะนั้นเราคอยดูผลลัพธ์ถัดจากวันนี้ไป เพราะทุกเรื่องก็ผ่านการพิสูจน์ เชียงใหม่ก็พิสูจน์แล้ว เรื่องราวต่างๆ ก็เดินกันเป็นตอนๆ ซึ่งความจริง ดูเสมือนว่า แต่ในทางการเมือง ก็เห็นว่าเสียไปในตัวทุกข่าว มันก่อกินในการกัดกินหัวใจประชาชน กัดกินความรู้สึกของประชาชน ตามลำดับ เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะฟื้น กิจการตามลำดับกลับมาเป็นที่หนึ่ง ถือว่าเป็นเรื่องแต่งตัวที่ประหลาดที่สุด คนที่เลือกก็เลือกด้วยความหวัง แต่ไม่ใช่ความรู้สึกที่ตรงกันข้าม กับจุดยืนเดิมประกาศ เรียกได้ว่าตรงนี้นะคะ ก็เป็นการวิเคราะห์ของคุณจตุพรพรหมพันธ์ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเขาก็เชียร์ก้าวไกลนะคะ ก็ต้องรอลุ้นว่าตอนนี้ก้าวไกลเนี่ยจะเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ หรือว่าจะถูกคุมกำเนิด แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คุณทักษิณก็เหมือนกำลังจะหาช่องทางในการที่จะเติบโตอีกครั้ง กับการมีอำนาจในทางการเมือง แต่คุณจตุพรนะคะ ก็ได้วิเคราะห์ว่าค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าตอนนี้ ประชาชนก็ได้ตัดสินไปแล้วนะคะ ว่าคุณทักษิณไม่ใช่นักสู้อย่างแท้จริง เพราะว่าไม่มีการเข้าเรือนจำอย่างสง่างาม แต่มุ่งหน้าเข้าโรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ อย่างไร้ความหวังของประชาชน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย ขอบคุณค่ะ